สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับตอน New Holland แปดสิบห้าไอ้เจ็ดสิบห้าแรงครับ ห้าหกสามศูนย์ครับ ตัวนี้นะครับ เข้าเดียวนะครับคันนี้ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ สวยๆเดิมๆครับคันนี้ครับผม ตัวนี้เป็นตัวนอกแท้เลยนะครับ ตัวนอกแท้ครับผม เจ็ดสิบห้าแรง นะครับ เครื่อง ไอ วี โค ครับ เครื่องตัวใหม่ครับ เครื่องที่ว่าใส่กับตัวรุ่น ที ที นะครับ ของในบ้านเราครับเครื่องตัวเดียวกันนะครับ เกียร์ก็แบบเดียวกันนะครับ เกียร์แปดคูณสองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำงานให้ดูนะครับ เครื่องดีมากครับ เครื่องดัง ไฮดรอลิกดีครับ ไม่ร่วงนะครับ ไม่กระตุกครับ ตัวนี้รถสมบูรณ์นะครับ เจ้าของเดิมรักษาดีมากเลยครับ จะลองทำงานให้ดูนะครับ